ทำไปทำมามันน่าจะมีองค์ความรู้ในเรื่องเหล่านี้ ทั้งจิตใจของคนไข้ จิตใจของญาติ เรามีการสัมมนาในเรื่องนี้บ่อย แต่ไม่ได้ดำเนินการให้เป็นรูปธรรม จนกระทั่งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยตัดสินใจว่าถึงเวลาที่จะต้อง เปิดการศึกษาระดับมหาบัณฑิตในสาขาชีวิตและความตาย Life and Dead ซึ่งมีองค์ความรู้มีประสบการณ์ทั่วโลก นำความรู้ความคิดต่างๆมาประมวลเข้าด้วยกัน ก็เห็นได้ว่าการตอบรับจากสังคม เป็นไปอย่างกระตือรือร้น ตอนแรกเนี่ยไปตั้งชื่อน่ากลัว ความตายความตาย และชุดที่สวมก็ดำๆแต่กลายเป็นว่าพวกเรานี่มีจิตกรุณา สงสาร อยากดูแลผู้ที่ มีความทุกข์ ทั้งที่เป็นคนไข้ทั้งที่เป็นญาติ จิตที่มีกรุณานี่แหละเป็นจิตอาสานี่แหละ ที่ทำให้ขยายการรับรู้ในเรื่องนี้ การตอบรับในเรื่องนี้มากขึ้น เพราะมันเป็นเรื่องใกล้ตัว ใกล้ตัวไม่ใช่ญาติของเราคนรักของเราเท่านั้นที่จะต้องพบตรงนี้ตัวเราเองด้วย เราจะดูแลรักษาใจตัวเราเองอย่างไร และที่สำคัญก็คือชื่อเนี่ย ชีวิต และความตาย ระหว่างกำเนิดชีวิตมนุษย์ ที่ว่าปัทมังกะละลังโหติเนี่ยถือปฏิสนธิเป็นกะละละเนี่ยนะ จนถึงวาระสุดท้ายที่เรียกว่า จุติจิตเนี่ย ดับไปเนี่ยจากปฏิสนธิไปถึง ถือกำเนิดเป็นมนุษย์จนกระทั่งดับไปเนี่ย อะไรคือสิ่งที่มีค่าที่เราจะต้องแสวงหา อะไรคือความหมายของชีวิต เกิดมา เพื่ออะไร ถ้าดูชีวิตในตัวมันเองเนี่ย ชีวิตในตัวมันเอง มันก็คือชีวิตซึ่งเราอาจจะไม่ต้องรีบร้อน แสวงหาความหมาย แต่ถ้าเรามีภาพเรามีสีดำอยู่เป็นฐานเป็น background ขับให้สีขาวเนี่ยมันเด่น สีขาวเด่นขึ้นมีความหมายขึ้น เพราะ background สีดำ ชีวิตมีความหมายขึ้นเพราะ ชีวิตคือสีขาว สีดำคือพื้นสี ที่ขับความเด่นของสีขาว สีดำนั้นคือความตาย สีขาวคือชีวิต เราจะไม่เห็นค่าของชีวิต ถ้าเราไม่ตระหนักว่ามันมี จุดจบ ถ้าชีวิต สืบเนื่องต่อไปอย่างเป็นนิรันดร์ เราก็ไม่ต้องรีบทำอะไร เพราะชีวิตมัน เป็นนิรันดร์ ไม่ต้องรีบแสวงหา ไม่ต้องใช้คำว่าอย่าประมาท แต่ที่เราไม่ประมาทเพราะว่า มันมี background พื้นหลังสีดำ ขับสีขาวขึ้นมา พบกันวันนี้ ไม่ทักทายไม่ คุยกันดีๆแล้ววันพรุ่งนี้จะมีโอกาสหรือ สิ่งที่มีค่าที่ผ่านมาในชีวิต เราไม่ รับ เราไม่ มอง และเราจะมีโอกาสอีกเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้น การทำความเข้าใจในเรื่องชีวิต ในมุมมองของพระพุทธศาสนาเนี่ย เป็นองค์ความรู้ ที่สะสมมา นับแต่การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าก็ 2,600 ปี เราจะนำองค์ความรู้มาประยุกต์ใช้ ช่วย ผู้ที่มีความทุกข์ ช่วยตัวเราเองในการแสวงหาความหมายของชีวิต ได้อย่างไรนั่นก็คงเป็นจุดมุ่งหมายของ การสัมมนาเชิงปฏิบัติการวันนี้ จึงเป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนาเพราะเป็นการกระตุ้นความใฝ่รู้หรือธรรมฉันทะของสังคม และขอมีส่วนร่วมใน การประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้ด้วยการ ให้ธรรมทาน ก็คือให้ธรรมะเป็นทาน เรื่อง ก็คือสัจธรรมในสวนหลังบ้าน คำว่าสวนหลังบ้านเนี่ยมันจะมีพุทธพจน์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อยู่ เกี่ยวกับสวนดอกไม้ ส่วนชีวิตของเราเนี่ย เหมือน อยู่ในสวนดอกไม้ จะอยู่หน้าบ้านหลังบ้านก็แล้วแต่ ใน พุทธพจน์ที่ว่านี้เนี่ย ซึ่งแปลว่า จากกองดอกไม้ที่สุมกันอยู่ นายมาลาการผู้ชาญฉลาดนำมาทำเป็นพวงมาลัยได้จำนวนมาก ฉันใด คนเราเกิดมาแล้วมีอันจะต้องตายเป็นธรรมดา คำว่าต้องตายเป็นธรรมดา ชาเตนะแปลว่าเกิดมาแล้วมัจเจนะแปลว่า มัตไต ทุกคนต้องตาย ก็ฉันนั้นก็คือ ร้อยพวงมาลาแห่งชีวิตด้วยการทำความดีให้มากเข้าไว้ ชีวิตเราเป็นฐานเหมือนกันหมด เกิดมา เป็นเด็กแบเบาะเหมือนกัน เรามีทุนเหมือนกัน ด้วยสมองและสองมือเหมือนกัน นั่นคือดอกไม้ที่อยู่ในสวนของเรา เราจะนำดอกไม้เหล่านี้มารังสรรค์ ร้อยเป็นพวงมาลัยแห่งชีวิตที่งดงาม หรือจะปล่อยสเปะสปะ กลายเป็นดอกหญ้าริมทางให้คนเหยียบย่ำ หรือจะรังสรรค์ชีวิตของเราให้เป็นดอกไม้หรือพวงมาลัย ควรค่าแก่การ ประดับควรค่าแก่การขึ้นหิ้ง หรือแจกันทอง